ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดออกใช้ธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสฉลองสิริราชสมบัติครบ 70 ปีนะครับในวันที่ 9 มิถุนายนนี้นะครับ
โดยนายวิรไทสันติประภพผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะก็บอกว่าเนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ 70 ปี ธนาคารแห่งประเทศไทยได้จัดพิมพ์ธนบัตรที่ระลึกชนิดราคา 70 บาทนะคะจำนวน 20 ล้านฉบับ เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติในโอกาสดังกล่าวค่ะ
สำหรับรายละเอียดของธนบัตรด้านหน้านะครับได้เชิญพระบรมฉายาลักษณ์พระบรมฉายาธิสลักษณ์นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพนะครับฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์ทรงเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์และพระสังวาลประถมจุลจอมเกล้าวิเศษนะครับเป็นภาพประธานนะครับภาพประธานด้านหน้าและด้านหลังพิมพ์ด้วยลายพิมพ์เส้นนูนนะครับมีลักษณะคมชัดนะครับจะรู้สึกสะดุดเมื่อสัมผัสด้วยปลายนิ้วมือตัวเลขไทย 70 นะครับที่ด้านหน้าและก็ด้านหลังธนบัตรพิมพ์ด้วยหมึกพิมพ์พิเศษนะครับเมื่อพลิกไปมาก็จะเป็นประกายระยิบระยับนะครับตัวเลขอาราบิก 70 ที่ด้านหลังธนบัตรพิมพ์ด้วยหมึกพิมพ์พิเศษสลับสีเมื่อพลิกไปมาจะเปลี่ยนจากสีทองเป็นสีเขียวนะครับ
ทั้งนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยจะนำธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ออกใช้ในวันที่ 9 มิถุนายนนี้ โดยจ่ายแลกพร้อมแผ่นบรรจุในราคา 100 บาท รายได้ส่วนต่างจากการจ่ายแลกธนบัตรทั้งหมดนะคะ จะนำขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประชาชนที่สนใจสามารถติดต่อขอแลกซื้อได้ที่ธนาคารพาณิชย์ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารอาคารสงเคราะห์แล้วก็ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยค่ะ